One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะมาอีกแล้วจ้า ช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายหลังวันหวยออกกันนิดหนึ่งการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เป็นยังไงบ้างคะ โชคดีกันบ้างหรือเปล่านะคะ ส่วนโตโต้งวดไหนก็งวดนั้นขาชี้ฟ้าเจเดค่ะ ไม่ทำงานยางตายไม่ออกเหงื่อใครไม่ไหลย้อยจ้างก็ไม่เคยได้เงิน กับโชคกับลาภพวกนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ ถ้าไปบ้านเราบางครั้งก็เสี่ยงบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะกรุบกรุบกิบกิบก็จะได้บ้างนิดหน่อยไม่เคยได้เยอะกับเขาหรอกค่ะ สำหรับคนไหนไม่ซื้อหวยไม่ซื้ออะไรก็ถือว่าโชคดีนะคะดีแล้วค่ะ แต่เราถ้าเสี่ยงเราก็นิดหน่อยก็พอนะคะพอหอมปากหอมคอแต่ละงวดแต่ละนี่ก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ สักครู่ก็จะพาคุณผู้ชายออกไปเดินไปเหินแสงแดดเริ่มจ้าขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ถึง 16 องศาเลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะวันเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ดินฟ้าอากาศก็ลุ้นกันยิ่งกว่าลุ้นหวยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะน้องผู้หญิงที่แฟนเขาหนีไปมีผู้หญิงใหม่ทิ้งเขาไปฝั่งทางเบลเยียมนู่นแหละค่ะ ก็ได้คุยกันนะคะเขาก็ขอบคุณเราที่ให้กำลังใจเขาตลอดนะคะ ให้พลังบวกให้แนวคิดให้เขาสู้นะคะ แม้เขายอมนะคะ ถ้าเรายอมให้เขามีสองเมียสามเมียตั้งแต่ต้น มันก็จะยากมันก็จะบานปลายไปใหญ่ไปถึงเรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรของเรามันจะวุ่นวายกันไปใหญ่ พอเราแข็งขึ้นมาสามี เขาก็เริ่มคิดเหมือนกันก็บอกว่าแต่ก่อนแต่ไรอยู่กันมาเป็น10 ปีนะครับพอ ผู้ชายมาพูดว่ามาพูดอ่อยๆอยากให้เมียยอมรับเมียใหม่อายุ20 กว่า ตัวเองสาวไทยก็อายุ38 39ยังสวยยังสาวอยู่หรอกมันยังไม่แก่เท่าไหร่หรอกโตโต้ก็บอกอย่าไปใจอ่อนถ้าเราใจอ่อนตั้งแต่ที่แรกปัญหาถ้ามันตามมาทีนี้เราจะแก้ยาก จะอยู่กันสองเมียสามเมีย มันก็อย่างว่าล่ะค่ะแล้วก็คนที่มาเป็นเมียใหม่เขาก็เป็นคนต่างถิ่นต่างด้าวขึ้นมานะคะเขาก็ มีหัวหลากหลายอย่างเราไม่รู้สู้เราแข็งตั้งแต่ทีแรก นางก็เลยขอบคุณเราว่าเราสอนดีมี แนวความคิดให้นะคะนางก็เลยไม่ยอมนะครับหลังจากตกลงคุยกับ สามีแล้วก็คุยกับทนายความเรียบร้อยแล้วเดือนหน้าเป็นต้นไปก็จะย้ายออกจากบ้านสามีนางก็บอกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากหัวเหมือนกันแหละพี่ที่แรกหนูก็กล้าก็กลัวว่าจะ กล้าคุยเขาเผชิญหน้าอะไรต่างๆไหมเพราะความรักความเสียใจที่อยู่กันมาเป็น10 ปีสามีก็ทำไมทำแบบนี้แต่ถ้าเราคิดถึงอดีตอดีตอดีต ตลอดมันก็จะเผาจิตเผาใจเรามันจะทำให้เราก้าวเดินยากโตโต้ก็พยายามบอกเขาบอกเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านเพื่อนผ่านไปผ่านมา ทีนี้ก็นางก็ฝากขอบคุณว่าเป็นกำลังใจให้มีแนวคิดให้เราพูดไปได้ตามประสบการณ์ของเรานะคะเราผ่านตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ช่วงลำบากยากเข็ญเราก็เคยผ่านมาแล้วนะคะอย่างน้องคนนี้ก็อายุยังไม่ถึง40เราก็ยังสวยยังสาวอยู่หรอกนะหันมา modify ตัวเองใหม่ซิดูแลตัวเองให้ดูสวยดูสดใสขึ้นมาบอกว่าหลังจากกล้าเผชิญหน้ากับสามีคุยกันแล้วว่าเริ่มเดือนหน้าเป็นต้นไปสามีจะเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆให้อยู่พอได้ทำงานทำการไปจนกว่าลูกจะเรียนจบ ลูกก็เทียบเท่าม.5 ได้ก็จะออกไป ก็จะขึ้นม.6 ก็ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันว่าจะกลับไปอยู่ไทยหรือจะยังไง สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้นะคะแต่โตโต้ก็ให้กำลังใจกันไปเราต้องเดินหน้าสู้เรามาอยู่ถึงขนาดนี้แล้วเรามีงานการทำแล้วเป็นคนของเขาแล้วด้วยถึงไม่มีสามีในวันนี้วันข้างหน้าเราก็สามารถหาได้ใหม่อยู่หรอกนะเราหันมาดูแลตัวเอง นางก็บอกอยู่ค่ะแต่ก่อนก็ทั้งสามีก็ห้ามแต่งตัวห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามร้อยแปดพันอย่างที่ตัวเองหนีไปมีผู้หญิงใหม่ มันเห็นเราไม่สวยมันก็ห้ามห้ามห้าม <coughs> แต่ทีนี้เป็นยังไง หลุดเลยทีนี้หลังจากคุยกับทนายความเสร็จอะไรเสร็จเหมือนหลุดความรู้สึกต่างๆภาวะพะวงต่างๆความรักความห่วงใยความเสียใจเราก็รู้อยู่แต่มันก็หลายเดือนมาแล้วก็ วางมันไว้อดีตก็ทิ้งมันไปเตะมันเข้าป่าหรือว่าทิ้งมันไว้ข้างหลังหมดเราเดินหน้าไปกับอนาคตของเรา โตโต้ก็บอกนางก็อึ้งต่อไปนี้หนูก็จะสู้ละพี่สู้เพื่อลูกนั่นแหละอย่างน้อยหนูก็มีงานทำอยู่ตอนนี้ก็ถูไถอยู่บ้านมันไปก่อนอีก ครึ่งเดือนเดี๋ยวก็ได้ออกไปนับวันแล้วทีนี้นะคะพอเรานับวันนับวันมันก็เหมือนช้าเหมือนกันแต่ยังไงก็อดทนเพราะเราได้คุยแล้วทนายความก็เซ็นกระดาษเซ็นอะไรละลักษณ์อักษรก็ช่วยเราคุยก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ แต่เรื่องหย่ากันอะไรกันค่อยว่ากันค่อยตกลงกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงเพราะผู้ชายก็จะเอาผู้หญิงใหม่เข้ามาแล้ว น้องคนนี้ก็อยากจะไปฟ้องอะไรก็ ดูเกมดูอะไรดีๆแล้วก็หาทนายความมาจากจะฟ้องเอาทรัพย์สมบัติฝั่งทางเมืองไทยที่ซื้อด้วยกันก็ค่อยว่ากันเพราะว่าฝั่งทางเรามันก็อาจจะง่ายฝั่งทางนี้ก่อนที่จะจดทะเบียนกับเขาเขามีลายลักษณ์อักษรให้เราเซ็นหมดแล้วว่าเราไม่ต้องการอะไรกับเขาฝั่งทางนี้ฝั่งทางที่เบลเยียมนี้แต่ฝั่งทางเมืองไทยที่ซื้อร่วมกันทั้งคอนโดทั้ง ที่ดิน จะแบ่งหรือจะยังไงก็ว่ากันไปโตโต้ก็บอกอย่างนี้ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆหันมาดูแลตัวเองทีนี้นางก็บอกว่าหนูก็เริ่มเลยทีนี้เริ่มหันมาดูแลตัวเองแล้ว 3-4 วันเริ่ม ดูแลผิวดูพรรณดูอะไรเข้าคลินิกบ้างคือไอ ทำความสะอาดหน้าเอ่ยบำรุงดูแลไปจากลิปสติกไม่เคยทาต่อไปนี้ก็จะได้ทาแล้วพี่ จริงๆค่ะ โตโต้ก็บอกอยู่ค่ะหันมาดูแลตัวเองนี่แหละวันข้างหน้ามันเห็นเรามันจะได้เสียดายนุ่นในความสวยในความ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยดูแลกันมาเป็น10 ปีให้มันดีไม่ดีวันข้างหน้าเผื่อผู้หญิงใหม่ทิ้งมันกลับมาอ้อนวอนมันมาร้องห่มร้องไห้คอยดูสิไม่เชื่อเพราะว่าผู้หญิงเขาก็เป็นผู้หญิงต่างถิ่นต่างแดนพวกไก่ทางลาตินผิวสีมาทำงานเหมือนกันเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะที่มาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วไปทำงานโรงงานทำงานบริษัทตอนโตโต้ทำงานโรงงานก็ คนสเปนคนฟิลิปปินส์คนอินโดนีเซียคนไทยคน หลากหลายทางนะคะมารวมกันนะคะยุโรปพวกโปแลนด์พวกอะไรก็มารวมกันคนต่างด้าวเหมือนกันแต่ ก็อย่างว่าล่ะค่ะเขามาหากินต่างถิ่นต่างแดนเขาก็อยากมีที่เกาะที่พึ่งไม่ได้ว่าแต่ทางเราเรารักกันมาชอบกันมาแต่งงานกันมาอะไรกันมามันก็คนละสไตล์กันนะคะแต่แฟนของเรามันไปติดเขาแล้วมันไม่คืนแล้วมันไปทางเขาไปหมดแล้วเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็20ต้นๆเองมันก็คงจะตีลังกาเก่งก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งก็พูดตลกให้เขาได้ขำไปบ้างนะคะเขาคงจะแหกขาตีลังกาเก่งนั่นแหละค่ะสวิงลิงโก้นะคะโลดโผนสามีก็เลยไปกับเขาหมดเขาพูดอะไรก็เอาหมดนี่แหละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ที่ผ่านมาหลากหลายคลิปพูดเรื่องน้องคนนี้เพราะว่าหนึ่งเราไม่ชัดเจนตั้งแต่ที่แรก เราคิดว่าไม่อยากมีอะไรกับแฟนปี2ปีสุดท้ายเราก็ไม่คุยกันทุกอย่างมันก็เลยบานปลาย ขนาดนี้ผู้ชายแต่มันผ่านมาแล้วก็บอกแล้วพอแล้วอย่าไปรื้อฟื้นเราก็เดินหน้าไป ทำงานไปได้5ได้10ได้อะไรเราก็ได้ของตัวเองไปแล้วก็ดูแลลูกไปจนกว่าลูกจะเรียนจบนี่แหละค่ะการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะสันดานคนนิสัยคนบางครั้งตอนรักกันมันก็รักกันมันไม่ได้สื่อออกมามันไม่ได้ให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ทีแรกนะคะอันนี้ขนาดอยู่กันมาเป็น10 ปียังต้องทิ้งกันนะคะ เราไม่ได้ว่านะคะตอนรักกันตอนอยู่ด้วยกันอย่างแฟนตัวเองก็ไม่ได้ว่าเต็มร้อยจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าวันข้างหน้าถ้าเราไปด้วยกันไม่ได้เราก็ตกลงกันอย่าทะเลาะกันหันหน้าคุยกันด้วยดีจะเลิกกันนะจะจบกันนะมันก็ได้อยู่แล้วนะคะอย่างพ่อใหญ่เก่าตัวเองก็ ปีที่7มานี่แหละค่ะก็เริ่มละห้องละแห้งแกก็อยากจะไปแต่เมืองไทยอยากจะไปแต่บาร์ไปหาแต่เด็กคนนู้นคนนี้ก็เลยต้องหันหน้าคุยกันเลิกลากันด้วยดีจนได้มาดูแลกันจนถึงวาระสุดท้ายจนแกล้มหายตายจาก นั่นแหละค่ะเรื่องดูแลแฟนเก่าของโตโต้เองนะคะ ชีวิตเราทั้งชีวิตบางครั้งถ้ามันเริ่มมีความทุกข์มันไม่สุขไม่อะไรแล้วบางครั้งมันก็ต้องหันหน้าคุยกันนะคะเรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเราก็ไม่อยากจะมาทะเลาะกันลงไม้ลงมือทางนี้ประเทศนี้ทางยุโรปเขายิ่งอะไรกฎหมายเข้มแข็งมากนะคะการที่จะตบตีกันลงไม้ลงมือด่าทอกันมัน ด่าทอกันก็อาจจะขึ้นเสียงใส่กันมันก็จะมีบ้างแต่การลงไม้ลงมือนี่มันส่วนน้อยมากมันเป็นกฎหมายที่แรงมากนะครับพ่อแม่ตีลูกหรือว่าผัวเมียตบกันตีกันมันเป็นกฎหมายที่แรงมากๆน้อยคนที่เขาจะทำแต่ ด่าทอกันอาจจะมีขึ้นเสียงใส่กันก็มีนี่แหละค่ะ ถึงวันใดวันหนึ่งเราต้องยืนด้วยตัวเองเดินด้วยตัวเองมันก็ต้องเดินนะครับเพราะว่า มันเป็นแบบนี้แล้วมันเอาคืนไม่ได้แล้วเราก็มุ่งหน้าไปกับอนาคตถ้าเราคิดหน้าคิดหลังแต่กับอดีตอดีตมันก็จะเผาก็จะทำลายเราแต่ส่วนดีๆที่เคยรักกันกอดกันหอมกันเคยคอเกียร์เคยเริ่มคบกันมาอะไรกันมานึกถึงสิ่งดีๆตอนนั้นก็มีความสุขอยู่นะครับแต่ตอนนี้ ก็บอกเขาอย่างเดียวว่าหันมาดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการดูดีมีสกุลมันก็ เป็นผลดีกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆการเข้าสังคมฝั่งทางเมืองนอกเมืองนาไม่ใช่ว่าแต่จะให้หาผัวใหม่นะคะแต่ก็ไม่แน่นะคะอย่างตัวเองสมมุติว่าเลิกลากับแฟนก็ไม่ได้รับประกันตัวเองหรอกนะถึงจะอายุจะไปถึง50-60ก็ช่างหัวมันเถอะตราบใดที่ยังมีคนรักคนชอบเราอยู่บางครั้งเราก็คิดแบบนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปจ้าบ๊ายบายค่ะ